มื้อเย็นมาอีกแล้ว ใครผัดบวบ
ผัดเองเนี่ย
อาม่าไม่รู้เลยทีนี้
มาไม่รู้
ม่าไม่เอาเลย
ไม่รู้จะทำอะไรไว้
นี่ผัดบวบ ผัดบวบผัดบวบ ใส่ไข่กี่ลูกไข่เป็ดใช่ไหม
ไข่ไก่
ไก่
วันนั้นซื้อไข่เป็ดมา
อ้อซื้อมา นั่นไข่ไก่ไม่ใช่นี่
ไข่เป็ดหมดแล้วใช่ป่ะ
ไม่ลูกน้อยๆอ่ะเนี่ย
10 ลูกอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ยังมีอยู่
มีอยู่ไหน
10 ลูก
ไม่รู้แล้วแกพัดมาแล้วเนี่ย
แล้วก็มีไข่พะโล้นี่เท่าไหร่นี่
40 บาท
เออพอได้อยู่ของไอ้หนวดอ่ะ
เออ ของคนอื่น50อ่ะ
เออแล้วก็มีไส้กรอกโอ้วันนี้ไส้กรอกสั้นเว้ย
ตลาด
วันนั้นไส้กรอกยาว
ไอ้กรอกกันเลย
แล้วกอดเจ้าตรงนี้
เออทำไมวันนี้ไส้กรอกสั้นเท่ากับเกือบ2อันนะอันครึ่งนะที่ซื้อวันนั้นอ่ะ10 บาทเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่อันนี้
3 อัน 20
3 อัน 27 บาท
วันนั้น10 บาทไออันยาวอ่ะ10 บาท อ๋อกินกากหมูเนาะ มาใหม่ๆเลยแหละ
อืม
ไปกินข้าวกันดีกว่า